วิธีการทำงานของเขาก็คือจะลด DHT สาเหตุของผมร่วงเลย รวมถึงลดการอักเสบที่รากผมแล้วก็หนังศีรษะ ช่วยกระตุ้น dermal papilla ก็จะทำให้รากผมนะคะ แข็งแรงขึ้นแล้วก็ยึดเกาะแน่นมากขึ้น เส้นผมก็จะใหญ่ขึ้น แล้วก็เพิ่มในเรื่องของการไหลเวียนของเลือด จากนั้นนะคะ สิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือเขาจะกระตุ้นการเกิดเส้นผมใหม่ แนะนำให้ใช้ประมาณ 3-4 เดือนติดต่อกันนะคะ เริ่มต้นจากการสระผมด้วยแชมพูตัวนี้นะ เขาจะมาเป็นขวดแบบนี้อ่อนโยนนะคะ ปราศจาก SLE แล้วก็ SLES เดี๋ยวให้ดู ขวดจะเป็นขวดไซส์ประมาณนี้นะคะ หลังจากนั้นก็คือใช้เป็น Hair Serum ถ้าเป็นตัว Hair Serum ตัวนี้นะคะ ก็สามารถหยดลงบนหนังศีรษะได้เลยนะคะ ไม่ต้องล้างออกมาเป็นหัวแบบนี้นะคะ ต่อด้วย Hair Tonic Hair Tonic สามารถฉีดไปที่เส้นผมหรือว่าฉีดไปที่หนังศีรษะได้เลย เขาจะเป็นสเปรย์แบบนี้ ใครที่สนใจนะคะเราเห็นว่ามีตะกร้าอยู่กดไปได้เลยนะคะ หรือว่าถ้าเกิดใครมีคำถามสงสัยนะคะ ก็สามารถพิมพ์ทิ้งไว้ได้เลย ในส่วนของ Hair Tonic นะ ใครที่ไม่ชอบแบบหัวสเปรย์ทางแบรนด์เขาจะมีเป็นหัวแบบนี้มาให้เราด้วยนะคะ สามารถแบบเป็นหยด drop ๆได้เลย คลินิกที่ดูแลเรื่องเส้นผมส่วนใหญ่เนี่ยคุณหมอจะจ่ายตัวพวกเนี้ยมาให้ใช้ แล้วพิกัดที่นัดปักไว้ให้นะคะ ส่งตรงจากตะกร้ามอโดยตรง เพราะฉะนั้นทุกคนจะได้ของแท้แน่นอนนะคะ